รถเจ้าที่ตำรวจวางอาวุธนอนลงกับพื้น
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ครับ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง L-Wolf
รอฟังสัญญาณการปล่อยตัว
รอฟังสัญญาณการปล่อยตัว
บางประกงบางประกงครับ บางประกง
วางปืนลงยกมือขึ้น
หมอบลงกับพื้น
หมอบลงกับพื้น
ตำรวจถูกยิง
ถูกยิง
รัดให้แน่นรัดให้แน่น ทำให้ดี
ต้องให้แน่น เสร็จแล้วล็อก ตัวเขาติด ซองยิงต่อ
วางแนวปืนครับดูแนวปืนด้วย
ยิงเป้าหลัง3 นัด
ปลดกระสุน
เยี่ย
ปลดซองกระสุน
ลั่นไกล
ลั่นไกลเก็บปืนใส่ซอง คอย
โอ้โหตัวประกัน
อ๋อนี่เยี่ยม เก็บ อุปกรณ์ครับ เปิดเป้า
เพราะฉะนั้นยังไงเราก็เล็งเป้าไว้ก่อน
ยังกลับมันยิงจะแม่นขนาดนั้น โดนสอง
ตัวประกันไปขายแบบทองแล้วพี่ยิงโดนตัวประกันแล้ว พี่ก็ยิงตัวประกันแล้วได้โดนจ่อ
มันบวก2 นาทีแล้วไง
ถ้าเกิดพี่ยิงโดนเข้าไปโดนตัวประกันนะพี่ยิงตัวประกัน
บวกสอง
เครื่องไม่ใช่แหละไปโดนจ่อ เล็งเป้าใหญ่เล็งเป้าใหญ่โดนเป้าเล็กไงพี่
เล็งตรงไหนมีไปตรงนั้นหรือเปล่า จะไปยิงมานี่มันไม่ไปตรงที่เล็งไม่ดี
มันไม่ไปตรงที่เล็งเล็ง
ไปโดนแล้วมันไม่ได้ยิงตัวประกันหรอกที่ ไม่โดนนะมันโดนในสองคน
ไม่เสื้อ
ใส่เสื้อใส่เสื้อ
มีเสื้อให้ดูเสื้อ
แล้วมันไม่ได้ชิดขนาดนี้ รอรถไถ
เสื้อปิ้นมาสีเขียวเสื้อจริงๆสีฟ้า จำได้
เครื่องปิ้นแม่งหมดสี
ไม่เราคนตั้งใจมา
สีเขียวยังเถียงโมฝึกอยู่สีเดียวกันนะพี่ไอ้ที่โมฝึกยังบอกให้กลับไปยิง
สีคล้ายๆนะ
มาแล้วมีปัญหาสีเขียวทุกคนเลย
ลั่นไปแล้วอะ
ทำไงจะไม่ถูก โอ้โห
อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจ ไหม
รถเจ้าที่ตำรวจวางอาวุธรอกับเพื่อน
กดสองศูนย์ ตั้งใจเก็บปืน เข้าซอง ตั้งใจ เก็บอุปกรณ์
มันเข้าเกินมา8ป่ะ
ไม่เป็นไร เอาแค่8แนบที่ดีที่สุดแค่8
ได้ที่หนึ่งชุดนี้
นัดสุดท้ายสุดยอด ต้องลง เปลี่ยน
สังเกตทั้ง 3 คลิปนะครับว่าคุณเห็นอะไรกันบ้างนะ ถ้าดูไม่ทันไปดูอีกรอบ
เดี๋ยวปลดสองกระสุน ลั่นไก
คำตอบก็คือเวลาผม ปลดสไลด์ปืนเนี่ยผมจะไม่ได้กดตัวค้างสไลด์เลยนะ ผมจะใช้วิธีการดึงสไลด์กลับหลังแล้วปล่อยมือนะ เหตุผลที่ผมทำแบบนี้ก็เพราะว่าการที่เรา ปลดสไลด์ปืนด้วยการกดปุ่มค้างสไลด์เนี่ย มันจะทำให้สไลด์ปืน กับปุ่มค้างสไลด์ตรงที่มันสัมผัสกันเนี่ยค่อยๆสึกจนวันหนึ่งปืนเราก็จะ ไม่สามารถค้างสไลด์ได้อีกต่อไป ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็ฝากกดซับกดแชร์ด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าโอเคบาย